สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันเองสะใภ้สุรินทร์กินแซ่บมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กินแซ่บตามใจสไตล์วันเอง ได้เมนูอิหยังพ้อ
เมนู
<laughs>
สามสิบกีบ
สามสิบกีบลวกจิ้ม
แมนครับครับ
นะคะ กับสะใบายนาง
คันหน้าคันหน้า
คะน้าบ่
แมน
<laughs> จักอิหยัง เอิ้นบ่ถูก <laughs> แล้วก็ได้แจ่วขมมานำค่ะมื้อนี้ อย่างข้นเข้มข้นเผ็ดๆขมๆ มาแล้วค่ะ มาแซ่บๆนำกัน
พอแล้วก็ไป
ไปไส
เนี่ยมาส้นแก้วกัน
มาชนแก้วบ่
แก่ข้าว อ่าขออนุขออภัยด้วยพี่น้องขออนุญาตนะครับ
โอเค ดื่มน้ำชาค่ะ
ดื่มน้ำชากันหน่อย อ่า
โอ้ย น้ำชามันคือว่าเย็นบาดคอดีแท้
สู่สาว ไป มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับ
ลุยค่ะ
ได้ผักกับผักแกงกับมีมะระครับมื้อนี้มะระขี้นกแล้วก็ได้ผักแตงครับผม ได้น้ำซุปมาพร้อมไหมพี่น้องนี่ซุปน้ำซุปขมๆเต็มถ้วยเลยสำหรับคนมักสด
เต็มถ้วย
วันละก็ลองมาก่อน
สำหรับคนมักสด
ลองสดมาก่อน โอ้สุดยอด
เป็นจั่งใด สุดยอดเลยเนาะ
ไป แซ่บครับแซ่บ
พร้อมละ
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับ อืมแจ่วขมๆขมยันยางเดานะนี่แจ่วนี่
<laughs>
ขมยันยางเดาอีกนะ
มื้อนี้กินแต่กับแกล้มค่ะบ่ได้กินข้าว
ได้ยอดแล้วนะเด้ ได้ยอดเข้าเด้อ
<laughs> อืม
อืม ขมของแท้เนาะ
แซ่บปานนี้ตั่วนี้
เด้อพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกันครับ
มีแนวแก้ขมอยู่นี่ มะระหวาน
มาแล้วว่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้อง สดสด แกมมะระหวานเข้าไป แจ่วนี่ก็ข้น ตุ้ยเอาโลดนะแจ่วก็ได้ อืม
โอ้แจ่วขมสุดยอดเลย จุกันแท่หน้าครับพี่น้องเลย
ลองมะระหวานวะ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยว สดน้ำป่ะ
บ่
ผู้เพิ่นบ่มักสดน้ำมักแต่ตอน อืม
อันนี้ใส่คุย
ครั้งแรกนี่เนาะ
ครั้งแรก
ผ่านป่ะ
ผ่าน
สุดยอดแล้วเนาะ
ผ่าน
แซ่บของแท้เลย
โอ้ย ตุ้ย ตุ้ยคำใหญ่ อืม
โอ้แจ่วสุดยอดเลยว่ะฝีมือใครวะแจ่ว
ไปเล่นน้อยแจ่ว <laughs>
ฝีมือหนุ่มสุรินทร์
มันไปเล่นเหรอ
แม่นครับ
ไปสุรินทร์กับว่าแซ่บอยู่ อืม แซ่บ
คุยแจ่วใหญ่ๆครับใหญ่ๆอืม หวานบ่มาละ
หวานเนาะ บ่เป็นหน่วยล่ะ
อืม
หวานจ่วย
ของแซ่บอยู่นำผู้มักเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นแจ่วบ่ แจ่วครับแจ่วขมๆ ว้า น้ำซุปก็คักอะ ขมคัก สุดยอดเลย หรือว่าเขาว่าขมตายบ่เอาเรื่องว่ะ ของแท้เนาะ
ได้ขามฟัง
อืม ลองมึง
อืม
นัวบ่
แซ่บ
จะได้ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่กินเนื้อเด้อครับ
เผ็ดแล้วบ่เนี่ย
อืม
<coughs>
อืม
เผ็ดจ้ะ
แจ่วจวดให้แจ่ว
เผ็ด
ไหวปะ สู้ปะ
สู้ <coughs> ยังสู้อยู่ เอาจน เอาจนไห้พุ่นละ ของแท้
ยอมยอม
<laughs> ขออีกอัน น้ำตาพังยาว <laughs>
ยอมแพ้แล้วบัดนี้
ยอมหรือบ่
อยู่ล่ะ
อยู่แล้วเนาะ
แม่น อยู่ล่ะพี่น้อง ในคันหน้าครับสามไอ้ผ้าขี้ริ้วมาโลหนึ่งพี่น้อง บ่หมดสองคนโลหนึ่งบ่หมด
บ่แม่นสายเนื้อโดยตรง <laughs> แต่ก็มัก
<laughs>
ของมักของชอบ
แต่ว่าแซ่บพี่น้อง
มาลองเบิ่งเทื่อแรก
จวดครับ
เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลากันไปก่อนจ้ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง วันเองสะใภ้สุรินทร์กินแซ่บนำเด้อค่ะ ไปละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย